วัดโคกพระยา สถานที่สำเร็จโทษประหารชีวิตพระเจ้าแผ่นดินเชื้อพระวงศ์ วัดโคกพระยา ตั้งอยู่นอกเกาะเมืองศรีอยุธยา ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดหน้าพระเมรุ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นหรือก่อนหน้านั้น เพราะปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่า ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สมเด็จพระราเมศวรพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองซึ่งถูกส่งไปครองเมืองลพบุรี ได้เสด็จยกกองทัพมาทำรัฐประหารยึดอำนาจจากสมเด็จพระเจ้าทองหลั่น ซึ่งขึ้นครองราชย์ได้เพียงเจ็ดวัน และเมื่อก่อการสำเร็จแล้ว ก็โปรดให้นำสมเด็จพระเจ้าทองหลั่นไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา และนับเป็นกษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกลงโทษ โดยท่อนจันทร์ตามราชประเพณี ต่อมาเมื่อมีการประหารชีวิตพระเจ้าแผ่นดินหรือเชื้อพระวงศ์ครั้งใด วัดโคกพระยาก็จะถูกระบุว่าเป็นสถานที่ที่ใช้สำเร็จโทษทุกครั้งไป เท่าที่ปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา มีพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายเชื้อพระวงศ์ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามราชประเพณีที่วัดโคกพระยาแห่งนี้ เช่น สมเด็จพระเจ้าทองหลั่น พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สี่แห่งกรุงศรีอยุธยา พระรัศดาธิราช พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงศรีอยุธยา พระยอดฟ้า พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบสี่แห่งกรุงศรีอยุธยา พระศรีสาวภาค พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเชษฐาธิราช พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ยี่สิบสองแห่งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จเจ้าฟ้าชัย พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ยี่สิบห้าแห่งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ยี่สิบหกแห่งกรุงศรีอยุธยา เจ้าพระขวัญ พระราชโอรสในสมเด็จพระเพทราชาที่ประสูติแต่กรมหลวงโยธาทิพย์ เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ พระองค์เจ้าชื่นและพระองค์เจ้าเกิด พระราชบุตรในกรมพระราชวังบวรเสนาพิทักษ์ กรมหมื่นจิตสุนทร กรมหมื่นสุนทรเทพ และกรมหมื่นเสพภักดี เจ้าสามกรม พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ วัดโคกพระยาเป็นวัดโบราณวัดหนึ่งที่มีหลักฐานกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยเริ่มสถาปนาพระนครศรีอยุธยา เพราะเป็นสถานที่ใช้ในการสำเร็จโทษพระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมวงศานุวงศ์มา ตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระราเมศวรรัชกาลที่สอง แห่งสมัยพระนครศรีอยุธยาเป็นราชธานี เป็นต้นมา เพราะการทำรัฐประหารผลัดแผ่นดินแต่ละครั้ง ย่อมหมายถึงชีวิตอีกหลายชีวิตของเจ้านายและเชื้อพระวงศ์ที่ต้องพลอยรับเคราะห์กรรมถูกสำเร็จโทษไปด้วยในฐานะของผู้แพ้ เมื่อก่อการสำเร็จแล้ว ก็โปรดให้นำสมเด็จพระเจ้าทองลันไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา และนับเป็นกษัตริย์องค์แรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกลงโทษ โดยท่อนจันทร์ตามราชประเพณี ปัจจุบัน นักโบราณคดียังไม่พบร่องรอยหรือหลักฐานที่ชี้ชัดถึงจุด ซึ่งเป็นที่ฝังพระศพของพระเจ้าแผ่นดิน และเจ้านายที่เคราะห์ร้ายเหล่านั้น แต่หลักฐานจากจดหมายเหตุวันวลิต พ่อค้าชาวฮอลันดา ยืนยันไว้ชัดเจนว่าสถานที่ที่ใช้สำเร็จโทษตั้งอยู่นอกเกาะเมืองทางด้านทิศเหนือ ไม่ไกลจากพระราชวังหลวง ระหว่างวัดหน้าพระเมรุและวัดหัสดาวาสเยื้องไปทางด้านหลังซึ่งพิเคราะห์แล้วก็คือตำแหน่งที่ตั้งของวัดโคกพระยานั่นเอง ปัจจุบันภายในบริเวณวัดได้รับการบูรณะปรับแต่งเป็นอย่างดี และมีการก่อฐานกำแพงแก้วล้อมรอบบริเวณไว้ เข้าใจว่ากรมศิลปากรคงทำขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆบริเวณรุกล้ำเข้าไปในเขตโบราณสถาน เมื่อพิเคราะห์จากลักษณะของเจดีย์ประธานทรงกลมหลังพระอุโบสถ ซึ่งหันด้านหน้าไปทางคลองสะบัว บ่งบอกว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือก่อนหน้านั้น ทางด้านตะวันออกนอกกำแพงวัด มีพื้นของอาคารหลังหนึ่งตั้งอยู่ ดูไม่ออกว่าคือสิ่งก่อสร้างอะไร อาจเป็นวิหารหรือศาลาก็สุดจะคาดเดา แต่จุดที่น่าสนใจแห่งหนึ่งคือ บริเวณที่ชาวบ้านชี้ให้ดูว่าเคยมีต้นจันทร์ขนาดใหญ่อายุนับร้อยปี ขึ้นอยู่ทางด้านตะวันตกของพระอุโบสถค่อนไปทางแนวกำแพง ต้นจันทร์อาจมีความเกี่ยวพันกับท่อนจันทร์และแดนสำเร็จโทษแห่งนี้หรือไม่อย่างไร เป็นข้อที่น่าสังเกตอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ